ก็มีการยกระดับมาตรฐานของรถ มีการคัดเลือกรถเป็นอย่างดี ใช้เชื้อเพลิงนะหรือเรียกว่าเป็นรถ NGV
ฮะ
นะครับแต่แค่ส่วนนี้ก็ไม่พอ ก็มีระบบที่มาสนับสนุนนะครับ เราก็มีระบบที่เราเรียกว่า Metrolink นะครับ Metrolink นี่ก็ประกอบด้วยอะไรบ้าง ประกอบด้วย GPS GPRS แล้วก็มัลติมีเดียนะครับ เพราะฉะนั้นรถเนี่ยจะมีการ ทราบเสมอว่ารถเราอยู่ที่ไหน
ฮะ
เดินทางด้วยความเร็วแค่ไหนนะครับ ข้อมูลนั้นส่งกลับมาที่ศูนย์ที่เราเรียกว่า Metro Care ผู้โดยสารโทรมาถามได้
ฮะ
นะครับว่ารถอยู่ที่ไหนนะอย่างไร เวลาเท่านั้นเนี่ยที่เราบอกตรงๆไม่ได้เพราะ อะไรฮะ
สภาพการจราจร
รถติดสภาพการจราจรกรุงเทพเนี่ย
ฮะ
คาดการณ์ยาก
ค่ะเมโทรแคร์เซ็นเตอร์ที่สารรับสายสวัสดีค่ะ
ครับผมตอนนี้ ยืนอยู่ที่หน้าหมู่บ้านโนเวลครับที่ถนนพัฒนาการครับขอทราบตำแหน่งรถ
ไม่ทราบว่าอยู่ประมาณพัฒนาการซอยที่เท่าไหร่คะ
คันต่อไปครับ ไม่ทราบซอยครับผมอยู่หน้าหมู่บ้านโนเวลเลยครับตรงข้ามแยกที่ตัดไปพระรามเก้าได้ครับเช็คได้ไหมครับ
ตัดไปพระรามเก้าได้ตรงก่อนถึงแยกคลองตันหรือเปล่าคะ
ครับ ก่อนถึงแยกคลองตันครับ
ก่อนถึงแยกคลองตันนะคะตอนนี้รถอยู่ตรงช่วงมอเกษมบัณฑิตแล้วนะคะ
ครับผม ครับผมน่าจะใช้เวลานานแค่ไหนครับ
ถ้าสำหรับเวลานี้จะขึ้นอยู่กับช่วงการจราจรนะคะเราจะไม่สามารถระบุได้ค่ะ
ครับผม
ค่ะ
ตอนนี้ที่หน้าเกษมบัณฑิตก็ประมาณสัก200-300 เมตร
ค่ะได้ค่ะ
นะครับเดี๋ยวคงจะถึงครับผม
ค่ะ
ตรงนี้เราจะเห็นรถว่ารถเราอยู่ตรงไหนหรือเปล่าเห็น
เห็นครับ
เราจะเห็น
พิกัดไหมฮะ
ดูได้เลยครับลองชี้ตำแหน่งรถให้ได้ไหมครับ
ตำแหน่งรถ
ซูมเข้าใกล้หน่อย
อันนี้คือมอเกษมบัณฑิตใกล้เคียงก็คือคันนี้กับคันนี้
ครับ นี่คือตำแหน่งรถครับผม
ค่ะตำแหน่ง
อันนี้คือ real time ใช่ไหมฮะ
เดี๋ยวทางครับทุก
อ๋อ
อัปเดตทุก2 วินาทีครับ
นี่ค่ะ
อันนี้นี่คือรถใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
อันนี้คือรถของเราทั้งหมดเลย
นี่คือถนนพัฒนาการ สีเขียวคือรถทั้งหมดเลย
ใช่ครับรถทั้งหมดเลยครับ
ใช่ค่ะคือรถวิ่งฝั่งไปนี้วิ่งฝั่งมาแยกคลองตันส่วนอันนี้จะวิ่งฝั่งกลับเข้าท่าพัฒนาการ
ฮะ อันนี้คือรถที่อยู่ตรงจุดนี้
ใช่
ใช่ครับ
แล้วตัวเลขข้างหลังนี่คืออะไรฮะ
อันนี้
ตรงนี้จะมีรถทะเบียนรถ
จะมีเลขทะเบียนรถเลขข้างรถ
เลขข้างรถใช่ไหมฮะ
วันที่เวลาแล้ว
ครับ
ฮะ
ก็ความเร็วที่รถวิ่งอยู่
อันนี้คือ18 กิโลเมตรต่อชั่วโมง
18 ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
ขณะนี้
ครับผม
อ๋อ
คือเดิมเนี่ยผู้โดยสารของเราเนี่ยผู้โดยสารโดยทั่วไป
ฮะ
รถประจำทางเนี่ยปัญหาคือว่ากลุ่มใหม่ๆไม่ค่อยอยากมาใช้เพราะว่ารู้สึกว่าเสียเวลา
ใช่ใช่ใช่
ชักช้า ร้อนเหงื่อแตก
มีประสบการณ์ที่ไม่ดีกับรถเมล์มาก่อน
ถูกไหมฮะ
ฮะ
อันนี้สิ่งที่เราพยายามจะเพิ่มเติมให้เข้าไปแล้วก็พยายามให้เขาเข้าใจแล้วก็มีผู้โดยสารใช้อยู่จริงตอนนี้ก็คือว่าเป็นการที่ให้เขาได้ทำการวางแผนการเดินทางโดยการโทรเข้ามาที่เมโทรแคร์ก่อน
คือในเมโทรบัสเนี่ยจะไม่มีคนที่เก็บสตางค์
ไม่มีครับ
มีกัปตันคนเดียวทำหน้าที่ขับแล้วก็ดูแลผู้โดยสารทั้งคัน
ครับ ครับจะถือว่าอย่างนั้นก็ได้นะครับแต่จริงๆเนี่ยในระบบการเก็บเงินเนี่ย จริงเราอาศัยผู้โดยสารเป็นหลัก เราเชื่อว่าคนในสังคมเนี่ย เป็นคนที่ซื่อสัตย์เป็นส่วนใหญ่
ฮะ
คนที่ไม่ซื่อสัตย์เนี่ยก็มีบ้างในทุกสังคม ถือว่าเป็นส่วนน้อยมากและความเป็นจริงก็เป็นอย่างนั้นไม่งั้นสังคมอยู่ด้วยกันไม่ได้ ฉะนั้นเนี่ยเราก็จะไม่ไปให้ความน้ำหนักกับการไปสร้างระบบเพื่อป้องกัน คนไม่ดีเพียงส่วนน้อยเท่านั้นที่จะเบี้ยวไม่จ่ายสตังค์
ฮะ
นะครับเราก็ไปอำนวยความสะดวกให้กับคนดี หยอดสตังค์ง่ายๆนะครับหรือใช้บัตรอิเล็กทรอนิกส์แตะแล้วก็ขึ้นรถนะครับเป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้นกัปตันเขาก็ไม่ต้องถึงขนาดที่ต้องมานั่งเฝ้าว่าใครจ่ายไม่จ่ายอะไรต่างๆเดี๋ยวนี้เนี่ยเนื่องจากเรามีระบบเมโทรแคร์อย่างที่ว่าเนี่ย
อ๋อ ฮะฮะ เออเออเออ
ผู้โดยสารเราเดี๋ยวนี้เราไม่ต้องมีเจ้าหน้าที่ไปตรวจเรื่องคุณภาพเราไม่มีระบบนายท่านะครับ
อ่า
ผู้โดยสารเราเนี่ยเป็นเรียกว่าเป็น QC Manager โดยในตัว
รายงาน ก็โทรเช็คโทร
นะครับ ไม่เข้าป้ายปั๊บก็โทรรายงานเลยนะครับขับรถเกิดไปเบียดรถคันข้างหน้าก็โทรมารายงานเลย
ตาม เออ ฮะ สมมติว่าผมไปรอ
แม้กระทั่งเพื่อนผู้โดยสารไม่จ่ายตังค์ยังโทรมารายงานเลยครับ
มีอย่างนี้ด้วยเหรอ
ครับผม
แนะนำหรือติชมรายการคนวงใน ตู้ปน1006 พนฝนานากรุงเทพ10112 ทุกความเห็นของคุณมีความหมายสำหรับเรา
การให้ที่ยิ่งใหญ่คือการให้ต่อไปไม่รู้ สิงห์คอร์ปอเรชั่น
ก่อนหน้านี้คุณวิเชียรให้ภาพรวมไปก่อนแล้วว่าทำธุรกิจหลักคืออะไรคือธุรกิจไปได้สังคมดีแล้วก็คนที่ ทำงานเนี่ยก็คุณภาพชีวิตก็ต้องดีด้วย มีวิธีการหรือว่าวิธีคิดในการบริหารคนที่ทำงานกับเรา
คนที่มาทำงานด้วยกันเนี่ยนะไม่ว่าในธุรกิจอะไรก็แล้วแต่เนี่ยผมคิดว่าความที่ต้องเข้าใจซึ่งกันและกันนะครับการที่มี เป้าหมายจุดมุ่งหมายในการ ทำงานเนี่ยตรงกัน
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เน้น การที่จะทำความรู้จัก นะครับความรู้จักไม่ใช่รู้จัก ชื่อในกในขออย่างเดียวความรู้จักว่าเรามาทำงานด้วยกันเนี่ยในองค์กรเนี่ยเรามีความเชื่อ อย่างไรนะครับ หน้าที่ของเราที่จะต้องปฏิบัติมีผลต่อลูกค้าต่อสังคมในอย่างไร นะครับเราก็คัดเลือกคนที่มีความเชื่อเดียวกันว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยนะครับเป็นประโยชน์ร่วมกัน
อืม
นะครับธุรกิจสังคมพนักงานอันนั้นก็เป็นพื้นฐานสำคัญเพราะฉะนั้นอย่างกรณีของกัปตันเมโทรบัสเนี่ย
อ่า
นะครับ เราก็มีการสื่อสารกัน นะครับ กัปตันก็ทำงานหนักนะครับ
ฮะ
ทำงาน6วันต่อสัปดาห์ทำงานวันหนึ่ง8ชั่วโมงกว่าจะมาส่งรถติดบ้าง9ชั่วโมงบ้างอะไรบ้างเนี่ย
ฮะ
ทำงานหนักเพราะฉะนั้นเนี่ย เราก็ต้องดูแลเขานะครับในเรื่องของผลตอบแทนในเรื่องของสวัสดิการเรื่องสุขภาพ นะครับเป็นอย่างดีเรามีการตรวจแอลกอฮอล์ทุกวันก่อนเขาปฏิบัติหน้าที่มีการตรวจสุขภาพเป็นระยะระยะนะครับมีการให้คำปรึกษาในเรื่องของสุขภาพเขาอยู่ตลอดนะครับ ควบคู่ไปกับแน่นอนการพัฒนาทักษะเขาในการขับรถเรื่องของการกู้ภัยให้ความรู้เขาในเรื่องการกู้ภัยการช่วยนะครับคนเจ็บป่วย
อืม
นะครับ เรื่องของการบริการนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เนี่ยเราก็สื่อสารเข้าใกล้ชิด